สวัสดีครับ แอดอันครับ พอดีเดี๋ยวช่วงตอนนี้มีเวลานิดนึง เดี๋ยวมาพูดเรื่องคลิปแรกเดี๋ยวมาพูดเรื่องใช้ iOS นะครับ แล้วก็ ไอ ดี ไม่สะอาดเป็นไงนะครับ เป็นคำถามที่ผมเจอทุกวันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาพูดเรื่อง iOS ก่อนนะครับ มันจะมีพี่ครับ แอดครับ ผมเข้าเฟซและออกตัวเก่าไม่ได้นะครับ เรามาที่นี่ครับ เลือก Safari นะครับ เลือก ล้างข้อมูลเนี่ย ล้างประวัติและข้อมูลและเว็บไซต์นะครับ เราคลิกไปเลยครับ กดล้างไปเลยครับ ทีนี้เราก็จะเข้าเฟซตัวใหม่ที่เราซื้อได้นะ ก็คนขายก็เช่นกันครับ ถ้ามันออกระบบไม่ได้เราก็มาล้างตรงนี้ครับ แล้วก็มีคำถามพี่ครับ เข้า iCloud แล้วเปลี่ยนรูปไม่ได้ เปลี่ยนรูปไม่ได้เราก็มาที่ Game Center ครับ ก็มาเปลี่ยนรูปตรงนี้ครับ พอกดเปลี่ยนมันก็ใช้เวลานะ ระบบเกมมันอาจจะเปลี่ยนช้าเปลี่ยนเร็ว มันไม่ได้เปลี่ยนปุ๊บปั๊บให้เราเลยนะครับ อาจจะใช้เวลาหนึ่งวันสองวันสามวันแล้วแต่ครับ เราก็รอไปครับ ก็มีเรื่องผม ผมใช้ iPhone พี่แต่ผมไม่รู้อัดยังไงเนี่ย ผมถ่ายคลิปมาลงขายไม่ได้ครับ อ่ะ เราก็มาตรงนี้เลยครับ ศูนย์ควบคุม กำหนดตัวควบคุมเองครับ ไอ้ตรงเขียวๆเนี่ย ไอ้การบันทึกหน้าจอเนี่ยมันอยู่ที่เขียวๆ แล้วก็กดให้เป็นแดง มันกดบวกปุ๊บมันก็จะขึ้นมาอยู่ข้างบน ทีนี้ไอ้ตัวบันทึกหน้าจอก็จะมาแล้วเห็นไหมครับ มันก็จะมาอยู่ที่เมนูลัดแล้วแค่นี้ครับ ก็เรื่อง iOS ก็มีประมาณนี้นะ ส่วนเรื่อง ไอ ดี พี่ครับผมเฟซตายครับพี่ ผมซื้อได้ไหมครับ เสี่ยงไหมครับ เราจะมาพูดกรณีนี้กันครับ ไม่ยกเฟซ เอาเรื่อง เอาพูดถึงไม่ยกเฟซกัน ไม่ยกเฟซนี่อาจจะเป็นเฟซจริงคนขายครับ แล้วเขาไม่สามารถที่จะสะดวกให้เราได้ อันนี้ก็เราอยู่ที่ดุลพินิจของเราแล้วว่าเราจะเอา ไอ ดี เขาไหม คนขายโปรไฟล์เป็นไงอะไรเราก็ต้องไปคุยกันตกลงกันครับ ถ้าเราเชื่อใจเขาก็ซื้อครับ เราก็จะได้อีกทางหนึ่งมา เราก็เข้าเล่นได้แค่ทางนั้น ถ้าเชื่อใจคนขายเขาก็จะไม่เข้าเล่นทางเฟซของเขาอีก อันนี้กรณีไม่ยกเฟซนะ แล้วกรณีที่เฟซตายนะครับ ยกทวิต อ่ะสมมุติเอาที่ช่องทางที่แบบเจอบ่อยๆเลย เฟซทวิต แต่เฟซตาย เฟซตายเนี่ย คือเราไม่สามารถรู้ได้ครับว่าที่เขาบอกว่าตายเนี่ยมันตายจริงไหม เพราะว่ามันเข้าไปดูเลขตัวละครไม่ได้ถูกไหมครับ ว่าไอ้เลขที่เขาบอกเนี่ย มันตรงกับทวิตไหม ต่อให้เขามีเฟซก็เถอะ มี ไอ ดี พาสด้วยซ้ำแต่ว่าเฟซติดถูกระงับอะไรเงี้ย เราก็ไม่รู้ว่าไอ้เฟซที่เราซื้อหมื่นหนึ่งเนี่ย สมมุตินะ สมมุติราคาหมื่นหนึ่งไอ้เฟซที่เขาบอกว่าเข้าได้ครับ แต่มันมันมันตายเนี่ย มันอาจจะเป็นตัวละห้าร้อยก็ได้ถูกไหมครับ เพราะมันเข้าไปเช็คเลขไม่ได้ครับ อันนี้เป็นคำถามยอดยอดฮิตเลยครับ ที่ผมเจอทุกวัน วันหนึ่งผมตอบคอมเมนต์เยอะมากครับ ผมตอบทุกคำถามนะ ที่ถามมา ถามอะไรผมตอบหมด